สบายดีพี่น้องสบายดีตอนนี้ข่อยก็อยู่ที่แคมป์เพื่อนข่อยเองข่อยก็มาถางป่าออกพี่น้อง อ้าว ป่าก็มีแต่มันต้นมันพี่สั่งหลายๆแต่ว่ากกขามนี่ข่อยสิเอาออกเพราะว่ามันชื่อสายไฟเพิ่น สายไฟเดี๋ยวมันสิช็อตนั่นแหละ โอ้ เพิ่นก็เว้านี่ติ
ตัดออกให้หยังก็มักนาวได้ฮะ
ที่จะส่งมันมีโป่งไหม มันย้อนไป
หือ
หมูเน่านี่มันพูดได้เหมือนหมูเน่ากินนะ โอ้ย
มะนาวบ่กินเขาสิปลูกใช่บ่ ตาอุลีเพิ่นตัดกกไม้พี่น้องเอ้ย
กบสะข้ามตัวนี้
ตัดกกขาม <coughs> ออกจากหน้าบ้าน
กบมัน
มันหกหลายว่ามันสิขึ้นสายไฟเพิ่นค่ะ มันซื้อกับสายไฟ
มาแล้วก็ลุงเรื่องลูกหรอ พี่ว่าจะไปเฮือนแล้ว เขาเอาออกมาได้ดอกกันบอกจากมาตัดเลย เนาะ โอ้ มันหัวใหญ่เลยเอ๊ะฮะโอ้แตกเครื่องไปละ
นี่คลิปกวางมันใหญ่แล้วเผาไว้เฮ็ดปูนเด้อเอาป้าไว้เฮ็ดปูนเขียวหมากเพราะคนเฒ่าเพิ่นเขียวหมาก เพิ่นก็สิเผา
กกม่วงมันเป็นเขตบ่กกม่วงนะฮะ บ่เฮ้ย นี่ก็เป็นกกม่วงเขตแดน ถ้ากกม่วงเนี่ยพุ่น กกม่วงมีได้นี่ถอยออกได้นี่ เขาจึงดัดแปลงมันไว้กกนี่ คือทางออกแล้วอันนี้มาค้ำไว้บ่ แต่ว่า
นี่ก็สิเป็นกกมันต้นพี่น้องปลูกไว้ตามหน้าเรือนหน้าศาลเพิ่นรกแท้พุ ก็สิรกแหน่อยู่ ตาโอลีเพิ่นมาบัวระบัด หน้าเรือนหน้าศาลว่ามันรก มีแต่ กกไม้กกตอกคันบ่ถางออกมันก็รกโพด ขนถางไว้แล้วก็จูด
ไม่เก็บปีกเอา เดี๋ยวว่า
ในกล้องบักหน้าวะเป็นอุ่มอยู่จั่งซี้
เดี๋ยวตัดแล้วนั้นมีสองสามกก ไปจงไว้แต่ลำเดียวนะมันโป่ง
จงไว้ ตัดกกบักนาวที่หมดพี่น้องเอ้ยบ่เหลือ
บ่มันเป็นหมักนาว หมักนาวมันบ่ได้เป็นกินเป็นมากๆไว้นะ
บ่แม่นบักนาวสีบักนาวใหญ่ใหญ่ๆตัวนี้ฮะ
เอ๊ะมันยังอยู่นี่ไปจงไว้ เห็ดมันเป็นพุ่มขึ้นนะปู อันนี้มันลอยไปทั่ว
รอดแล้วคงบ่ได้ค้ำไว้
เป็นยังบ่
มันค่ากกไม้หั้นแหล้วเจ้าบ่ตัดออก
เก็บได้
ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าประมาณ6 โมงเช้านี่ คนก็เพิ่นก็บ่อยู่มันก็บ่ค่อยมีคนไปเก็บกาแฟหาเงินหาคำเบิด บ้านก็เงียบแหน่ นี่เพิ่นก็ตีแปงจังหันน่ะแป้งแป้งครูบาเพิ่น
จริงจังหันบ่นะ เฮ้ย เอ้า เป็นยังวะ
ก็ลึงแห้งๆเถาะ อาหารเพิ่นมาแต่ยามพี่น้องเพิ่นมาแต่ยามพาย มาแต่ยามครัวว่ามื้ออื่นนี่ก็สิช่วงเรือเมืองโขงหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มยามครัวยามอิหยัง
เด่นโค้งอยู่นี่
เพราะว่าบุญช่วงเรือเมืองโขงนี่ก็ เป็นบุญใหญ่หั้นนะช่วงเรือปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ถ้าไผอยากไปก็ไปได้วันเสาร์ที่12
เจ้าได้บ่ไปบ่
อยู่ที่เมืองโขงข้อยบ่ไปหรอก ข้อยบ่อยากไปคนมันหลายหลาย
อย่าติดโควิด
บางทีก็ไปหากยังบ่ทันรู้กันฮอดมื้อมันอาจสิปวดก็มี ฮอดมื้อมันหาว่า
เด็กโค้งนาวปุ๊
เออ
อะไร โค้งนาว ว้า
ไปเหยียบท่อหน้าแซงแล้วแตกเด้อ นี่ก็กกหนึ่งแม่นบ่กกบักนาวนี่
นี่ดิ หลายกงนาว ขึ้นก็แม่นี่
ฟันที่มันเบิดก็ต่อกันเนาะแถวนะ ไหนจังเอาโจกเอาซังมาเสียให้มันสะอาดสะอมแถวนี้ หน้าบ้านมันก็ต้องให้มันสะอาด
นี่นะโคกจุ่งไว้แต่โคกเลย
ถ้ามันหกมันเหือเจ้าเพิ่นสิว่าบ่บัวระบัดนะ
เฮ้ย เห็นบ่นี่ก็ได้
แม่นแหละมันหักใบงาม
ข่อยสิพันถิ่มแล้วโคกง่ายนี่ค่ะ นี่นะข่อยจุ่งไว้แต่แถวนี้มันจำเพราะ ก็มันอันนั้นยากโคตร
ฟันโดนเดี๋ยวขุดไปปลูกบ่อนใหม่เอากกหน่อยมัน
เอา พูดไปเฮ็ดกระถางผูกเนาะ หาเบิ่งรอบๆบ้านแท้ มีต้นไม้ต้นนี้
ป้าเธอเพิ่นสิไปไสพวกนั้น รถไถเพิ่นจักสิไปไสพี่น้องเต็มรถเต็มราง สิไปไส เออ ไปไป <laughs>
ไปแกงได้ใจเด้อ
เพิ่นสิไปตลาดพี่น้องขี่รถไถไปเพราะว่า ขี่รถจักรไปมันบ่พอกันเพิ่นก็ได้ขี่รถไถไปไปตลาดนี่ก็ต้องไปแต่เช้าพี่น้องเพราะมันไกลเติบเลย ซ้ำมาฮอดก็เกือบเที่ยงพู้นทั้งไปทั้งมา นี่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆบ้านว่ามีของปลูกของฝังหยังแหน่ นี่ก็จะเป็นท่อหน้าแซงพี่น้อง นี่ก็สิเป็น
ว่าจะปลูกผักมันต้นเนาะ
มัน มันต้น หั่นแหละ นี่ตามรอบๆบ้านก็มีแต่ป่าหญ้าบ่มีอิหยังดอกเพราะยังบ่ทันได้ปลูกผักปลูกหญ้าใส่ เรือนกำลังแล้วนี่ก็สิเป็นช่วงหลังบ้าน ก็สิมีกกหมากฮุงมีต้นกล้วยได้อยู่แคมทา นี่กกหมากฮุงพี่น้องของปลูกก็หลายหลายหัก หันทางนั้นก็สิเป็นกกหมากพร้าวพี่น้องหันในสองสามกกค่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยช่วงหลังบ้านนั่นก็สิเป็นแถวนี้แถวนี้ก็สิเป็นแถวห้องน้ำ ห้องน้ำห้องในเนี่ย ของปลูกแม่ข่อยเพิ่นก็ นี่ก็สิเป็นกกข่าพี่น้องกกข่าใส่อบเป็ดอบไก่ก็แซ่บเด้ข่านี่ มันต้นก็ หัวใหญ่ล่ะ พี่น้อง มันต้นก็หัวใหญ่ใหญ่เพราะว่า ฮอดเดือน4เดือน5เพิ่นก็สิลกขายแหละพี่น้องนี่ มันต้นมันล้มหัวมันบักใหญ่ๆหนึ่งนี่ เด้ เพราะว่าทางบ้านข่อยเพิ่นสิปลูกมันเป็นอาชีพพี่น้อง ปลูกมันต้นมัน ทางนี้ก็เอิ้นมันสำปะหลังหั้นน่ะขาย ฮอดเดือน4เดือน5เพิ่นก็สิ อันน่ะ รถเพิ่นออกไร่ออกนายามเช้า เพิ่นก็ออกไร่ออกนาไปทางหัวทางสวน นี่ตาอุลิเพิ่นก็ อันนั้นตัด กกไม้กกตอกอยู่หน้าบ้านเอ้ามีมะขามเสยป่องเลยหั่นเด้
มีมะขามอยู่วะ
มีมะขามน้อย ตัดถิ่มเบิดกกมะนาวพี่น้อง กกมะนาวกกมะขาม
หลายแห้งแล้วนี่ พวก ลูกน้อยน่ะ
เมื่อยไหมตาปวง
<laughs> บ่เมื่อยครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าท่อนะแซงนี่มันจีดอะไร
นี่ก็สิเป็นท่อหน้าแซงพี่น้องโป้ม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 ไปฮอดพู้นหน้าแซงก็สิอยู่หม้องพู้นน่ะอยู่ข้างเรือนข้างนั้นเพราะปีนี้ก็เฮ็ดนาแซงอีกคือเก่า เขามันบ่กุ้มกินก็ได้เฮ็ดอ้ายเพิ่นเฮ็ด น้ำมักจับแล้วปอง
เอาเจ้า
เออๆยุ่ง ทางนี้ก็สิเป็นแลนหัวพี่น้องมันก็สิเป็นดินเขานี่ก็ดินเฮา ก็สิเฮ็ดหัวย่างไว้แบบนี้ปลูกของปลูกสิ่งลัดไว้ เออๆยุ่งหลายเด้ปวงเอ้ย บรรยากาศยามเช้าก็ดีหลายพี่น้องเอ้ยมัน อากาศยามเช้าๆก็เริ่มหนาวๆแหน่จักหน่อย คนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็สิผิงไฟ
จับ
น้ำมักจับแต่เฮิงนะ
ข่อยก่อไว้นั่นดิ นาวจับเฮาแต่บ้านนี่
นั่นแหละสิบ่ของเฮาว่าจังมาพี่
ตัวแม่นั่นดิคันเดียวเนาะ บ่เพิ่นบ่เข้าใจเลย เฮ้ยสนมันน่ะเห็นบ่เฮ้ย
จักระวังถือรถเพิ่นนะรถเพิ่นมา <laughs> ทำงานทำงาน
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ให้กับแม่สาวเดียไปขี่รถผ่านไปพี่น้อง
โอ้
ตาโอลิเพิ่นก็ขนไปถิ่มพี่น้อง เพิ่นแก่ไปถิ่มแคมทา แก่โขกตามหลังเรือน ตัดงามคำ
เอามาลงนี่แล้วมันเจือน
เอามาลงไว้แค่มึงทาเพราะว่า บ่ให้มันอันนี้เนาะปอง
แล้วมันก็เป็นไม้แล้วมันก็เน่านี่ มันสิบ่ไหลไปแล้วมันคาได้มัน น้ำมันบ่ค่อยขึ้นมาฮอด มันจะอยู่นี่เลย แผนการค่อยสิทางละเฮ็ด หัวหน้าบ้าน หน้าเฮือนค่อยสิเฮ็ดหัวเข้าอย่างนี้แล้วก็เอาตะข่ายมาเข่งไว้ ย่านไก่เพิ่นลอดเข้ามาไก่เพิ่นลอดเข้ามาแล้วจักหน่อยมันสิเสียจักหน่อยเพิ่นสิว่าเฮาลักนะ <laughs> เฮาก็ย้านไว้ คัน มีโอกาสเวลาที่ อันนั้น สิขึงตะข่ายไว้อีช่างขาตาค่อย โกกมะนาวนี่มันเป็นมะนาวสีมะนาวไว้ดมสิมันกินบ่เป็นพี่น้อง กินเป็นท้องมะนาวสี
เป็นแหล้วมีน้ำคือกัน
บ่มันบ่เป็น แล้วก็ยังอยู่ดอกกงนาวก็เดี๋ยวจะก้นไปปลูกใหม่ดีบ่ดีค่อยจะเอา เข้าหมองนั่นนะรถนะเอารถเอาหยังเข้าหมองนั่นเพราะว่ามันมีที่จอดนี่ รถสมมุติว่าพ่อมายามแบบนี้หรือว่ารถไถรถหยังก็มาเข้าหมองหันแล้วได้เลย มาหันออกโค้งหันเนาะ ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวแก้นี่ไปทิมก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าที เอาเด่นให้ไหมว่า หัวที่เฮ็ดเริ่มเฮ็ดหัวนี่ที่ไปฮอดไซแล้วกะโอเคคลิปนี้ก็สิได้เพียงเท่านี้โอเคบ๊ายบาย